ดีจ้าพี่น้องป้องปายทั่วโลกทั่วประเทศจ้า วันนี้ผัดมักกะโรนีจ้าทุกคนผัดมักกะโรนี and ชีส <laughs> ไม่ได้ผัดให้ดูจ้ะทุกคนคิดว่าจะไม่ทำคลิปเนาะ ผัดใส่เนยจ้ะ แครอท แล้วก็มะเขือเทศหมูจ้าหมูสับแพงๆจ้ะทุกคนแล้วก็ แล้วก็ซอสมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศสดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ใส่แม็กกี้แล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็ใส่เกลือจ้ะทุกคน สูตรของป้ามั่วๆจ้ะทุกคน มักกะโรนีมักกะโรนี and ชีสจ้ะทุกคนทำชีสแบบรีบๆ <laughs> อันนี้ก็ต้มมักกะมักมัก เขาเรียกอะไรโบเนาะมักกะโรนีโบจ้ะทุกคน อันนี้ป้าก็ผัดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ สวยไหมจ้ะทุกคน ป้าก็จะใส่ลงไปเลย เพราะว่าผัดได้ได้รสชาติที่พอดีแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็ต้มต้มก่อนจ้ะต้มให้เขานุ่มพอดีพอดีจ้ะทุกคน แล้วก็ใส่ลงไป สวยงามน่ากินนะคะทุกคน มักกะโรนีโบ ใส่หมูหมูแพงแพง <laughs> นี่ก็ ต้มให้เขาสุกพอดีเนาะใส่ลงไปเลย ไม่ได้ทำแต่ต้นนะจ๊ะทุกคน คิดว่าจะไม่ทำคลิป <laughs> คิดไปคิดมาถ้าไม่ทำคลิปจะเอาคลิปที่ไหนลงจ้ะทุกคนก็เลยต้องทำเนาะ ไม่งั้นก็จะหาคลิปอื่นไม่ได้ มีโอกาสก็ทำจ้าทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะทุกคนกินร้อนๆอร่อยมากเลย มักกะโรนี and ชีสมีชีสด้วยนะจ๊ะนี่ไม่ใช่ and อย่างเดียว <laughs> มีด้วยจะมีด้วยแล้วก็มีใบโหระพา จะจะเอาไปอบก็ได้นะจะทำแบบนี้แล้วอบเนาะ น่ากินที่สุดเลย ก็จะใส่ใบโหระพาลงไป ปิดไฟก่อน ไม่ใช่ปิดไฟสิเร่งไฟ เร่งไฟให้เขาเดือดๆตามภาษาป้านะเนี่ยจริงๆเขาปั่นเอาน้ำมันนะจ๊ะเนี่ย ใบอะไรอะ ใบโหระพาเนี่ยเขาปั่นเอาน้ำมันแต่ป้าใส่ไปทั้งอันเลย นี่แล้วก็จะโรยชีสลงไปนะจ๊ะทุกคน มันเป็นอะไรที่น่ากินมากเลยแล้วก็อร่อยนะจ๊ะ ผัดใส่เนยหอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็แครอทจ้ะแครอท แล้วก็ซอสมะเขือเทศแล้วก็ เส้นมักกะโรนีเรนโบว์จ้ะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ชีสลงไป ตามภาษาป้านะจ๊ะทำกับข้าว โรยด้วยชีสมักกะโรนี and ชีสอร่อยจ้ะทุกคน <laughs> มั่วจะมั่ว แม่บ้านมั่ว เห็นมีชีสอยู่เนาะก็เลยเอามาโรยซะหน่อย แต่เขาก็เข้ากันได้เลยจ้ะทุกคน นี่ ปกติชีสนี้เขาจะโรยหน้าเวลาเอาเข้าเตาอบนะจ๊ะ จะอร่อยจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า มักกะโรนี and ชีสของป้าก็เสร็จสมบูรณ์ แต่ว่าเวลาถ่ายไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยจ้า น่ากินมากๆเลย เวลาผัดก็ผัดหมูใส่ ปิดไฟแล้วจ้ะ เหมือนอบเลย เราจะทำอบให้แห้งก็ได้นะจ๊ะแบบเนี้ยอบอบตั้งไฟนานๆแล้วก็จะแห้งแห้งแห้งแล้วก็ ก็จะเป็นมักกะโรนี มักกะโรนี and ชีสอบหมู จ้าทุกคน แล้วแต่จะทำนะครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมจ้า มักกะโรนีอบชีส and ชีสก็ว่ากันไปนะคะ